พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวมื้อนี้แม่น้องณดาจะพาไปตามพ่อสายโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นฝันจ้ะพี่น้องนี่ข่าวเพิ่นฝันว่ารถหาย ตื่นเช้ามาแล่นออกจากหน้าบ้านมาเบิ่งว่ารถหายดีบ่จ้ะ
คือแต่งตัวเต็มยศ
ไปหน้า
ไปเฮ็ดหยังหน้า
ถอนหญ้าเขาเก้าล่ะ
แม่บ่มีงานบ่ค่ะช่วงนี้
ตอนยาเขา
บ่ รับจ้างตัวเองไปเจ้าก่อน
<laughs> ผู้ใดจ่ายแล้วก็แม่บ้าน
เจ้าของแม่
เจ้าของใจ
แม่บ้านจ่ายบ่ค่ะ
ใจ ใจสู้เศร้าล่ะ
<laughs> อืม มื้อนี้ มากับแม่น้องณดา มาตามพ่อสายโค้งสุดท้ายฝันบ่ค่ะฝันบ่คือ
ตามโค้งสุดท้าย
ฝันอยู่
ได้ยินข่าวว่าฝันดีฝันจั่งใด
ฝันว่าเขาลอยรถจอดรถไว้ตึกแหขึ้นมาเห็นแตะห้อยวะ ตกใจบักไงเลย
ฝันแต่มื้อใดจ้ะ
ฝันเมื่อคืนนี่แล้วมาท่มพอดี
ฝันเมื่อคืนนี่แต่โอ้สดๆร้อนๆจ้ะ
รถคันนี้พัน 3773นี่
ฝันว่าเขาลอยคือเขาหลัก
ลักไปเลยบนจนตื่นขึ้นมาลักไปเลยจนมาบ่
ถ้าเว้าภาษาไทยฝันว่ารถหายเนาะ
รถหายกลับขึ้นมาถามผู้อยู่ก็บ่เห็นนี่แหละพ่อใหญ่พ่อนะ
รถหาย จ้ะ
รถบักรถก็ขับขี่รถบักรถไปตึกแหว่านแหกับหมู่พ่อนะ
ฝันว่ามอไซค์หาย
มันจอดไว้ไกลเติบอยู่ ย่างไปตึกแหมก็อยู่ไกลตัวยางกลับขึ้นมาบ่เห็นหอดรถ
จ้ะ
มีเขาหลักเอารถไปเลยตัวนี้ว่าตกใจหมดตัว
รถบัดเป็นรถผู้อื่นบ่
รถนี่ละคันของลูกนี่ละ
อ๋อรถลูกชาย
คันสีน้ำเงินนี่ละ
โอ้เอารถลูกชายไปตึกแห
มันก็ 3773 หาปลา
ไปเอารถลูกชายไปหาปลาขึ้นมารถหาย
รถหายไหมเอารถคันนั้นไปคักสีน้ำเงินเจ้า
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่ไหม
ช่วงเวลาใดพ่อ
ห่วย มันก็จะตี 2ตี 3ผลตัวก่อนที่แจ้งนั่นแหละ
อืม
เคยฝันว่ารถหายเที่ยบ่
บ่ มีแต่เคยฝันปลาผ้าหลุดลมหางเตีย
พารถล้มเลขออกบ่เลขรถ
มันก็ช่วงนั้นมันก็บ่บอกแล้วบ่ถือ
แต่ว่าบ่เคยฝันว่ารถหายจักเที่ย
บ่เคยฝันว่าหายจักเที่ย บ่ได้คิดนำรถเด้ มันนั่งฝันว่าคือไปบ้านแหแล้วไปจอดรถไว้น้ำหมู่คนเพิ่นหลายแม่ล่ะคือคล้ายๆไป
ค่ะ
จ้ะ
ลงป่าแม่แต่ว่าบ้านใดแน่
ค่ะ
เพิ่นจอดไว้เพราะว่ามันทางลงบ่ฮอดหม่องว่านแม่ไปจอดไว้ฟังพุ่น
จ้ะ
ครับ
ย่างไกล
ย่างไกลกลับขึ้นมาเพิ่น เห็นรถข่อยบ่พ่อใหญ่พุ่นน่ะโอ้ยบ่เห็นแล้วเจ้ารถไฟเป็นรถไฟบ่ย่างหาจนแย่แอแลบ่เห็น
แม่ ทะเบียนเต็มๆมันตัวใดแน่พ่อ
3773มัน
ไม่เลขรถมันสิมี4ตัวเด้พ่อ
นั่นแหละ
เออก็สามกับ
มันกลับ
37แล้วก็73
นั่น
แป้งย่างไว้ว่ากันน่ะแป้งไป
ไปเบิ่งน่ะไปตัวได้แท้นั่นบอก
<laughs> เพิ่นเก็บเบิดบ่
FC เขาเจ้ามันเจียวแจ๊ก
คันนี้พ่วงนี่บ่
บ่แม่น
โอ้พุ่นแป้งข้างในแป้ง
3773
ตัวเขาซ้ำกัน
3773
เอ้า เพิ่นย้านเฮาบ่ซื้อกลับบ่37
3773จ้ะ
เป็นแบบนี้มันบ่
จ้ะ
3คันหน้าคันหลัง ก็นึกว่าพ่อเราบอก2ตัวความเป็นจริงเพิ่นบอก4ตัวพี่น้อง
3773
ป๊าดเลขรถ เป็นหวัดจังน้อยนอนตากแอร์ตากพัดลม
ธรรมดา นั่นน่ะความฝันก็ได้มีสมันล่ะ
สองตัวก็ 3373 เนาะ
อ้าย เลขอยู่ในนี้มันก็ตัดได้37
บ่ได้ตัดแล้วก็กลับตัว
33
เออ
77
สำนี้แหละ
เน้น3773นี่เนาะพ่อเนาะ
เออ
เนี่ย ปาด เลขไหม
ถ้ามันจำคือความฝันมันก็ วิ่งสามคือเอาแล้วมักสามคักอยู่
โค้งสุดท้ายเลขฝันเด้อพี่น้อง
แม่
เอาพ่ออันแล้วเลขสูตรพ่อให้ตัวใดก่อนหนูจำบ่ได้แล้วเด้
5343เด้
53 43
5343
เออ
อันนี้อันข้างบนนี้เลขสูตร53แล้วก็43มีซ้ำนี่เนาะเลขสูตรเนาะ
เออมีซ้ำนี่บอกตัวเก่าเลย
เพราะว่า FC บางท่านอาจจะบ่เห็นทุกคลิปอันนี้เลขสูตร
เออ
ที่คลิปแรกปล่อยไปแล้ว
เออนี่ละมือนนทยามานี่ละพ่อก็หายตัวนี้ละมันก็มีสามมือเก่าอยู่นนทยาเนาะ
แม่นเอาเสียอธิบายเด้อพี่น้อง
มักน้ำอยู่สาธุถือ
คลิปโค้งสุดท้าย
บอกเขาเจ้าไปรถ
เลขคลิปแรกคลิปแรกเลขสูตรเพิ่นให้5343สำหรับคลิปนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นฝันเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์ฝันว่าไปหาป่ามอเตอร์ไซค์หาย เลขทะเบียนเต็มๆ73 37 73 37 73เฮาก็ตัดให้
เออ ก็มีสามมือเก่ามันแปลกเนาะ
แม่นจ้ะ
37 33
มันเข้ากับเลขสูตรของพ่อมัก
77 แล้วก็73นะคะพ่อเราก็ว่า มีซ้ำนี่นะคะ
บ่มีอีกมีซ้ำนี่ละ
พ่อมักตัวใดเลขมอไซค์
มอไซค์ก็คันมันบางหันมันออก36สิก็
มัก37บ่
37มันก็ออกได้ก็ มักนำอยู่ที่นี้
ก็วงให้3773เนี่ยนี่
เออนั่นละ
คลิปแรกเลขสูตรนี่จะเป็น5343เลขความฝันนี่ฝันว่ารถหายนี่ทะเบียน 3773 ก็ตัดให้ 37 73 33กับ 77พอแล้วก็มัก
เออมันก็มีสามมือเขา เออบอกเพิ่นไปจังซั่น
3773เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
บอก
งวดนี้แหละมีเฮงวดนี้
เออ
ฟ้าวลูกแล่นมาเบิ่งรถบัดนี้ตื่นเช้ามาย่านรถหาย
งวดนี้มีเฮพ่อสายว่ะเนี่ย
เออเออ โอ้ยมันเคยฝันแม่รถเป็นไดนอลูกลาจะนอหันนี่ตากเอารถไป
พ่อสายโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง ข้างบนจะเป็นเลขสูตร5343อัน5343นี่ตั้งแต่งวดแรกกันว่าจะเนาะ
ตั้งแต่คลิปแรก
ตั้งแต่คลิปแรก
คลิปแรก
งวดนี้ของงวดนี้คลิปแรก
จ้ะงวดนี้
คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนี่เป็นเลขฝัน
โค้งสุดท้ายนี่เลขฝันจ้ะฝันเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆเลยพี่น้อง ฝันว่ารถหายเนาะมันว่าลูกฝันว่าเอารถไปอันไปยังก็พอ
ไปบ้านแห
รถไปหาปลา
ไปหวานหา
ไปรถหาปลา
เอารถไปหาปลา
ย่างขึ้นมาแล้วรถบ่อยู่ของเก่าเขาลอยรถหนี
หาพ่อบ่มาเนี่ย
บ่พอเลยจนหูเมียขึ้น
บ่พ่อเลย
จนมาเบิ่งรถโอ้ยังคือเก่าอยู่
นั่นหนูว่าแล้วว่าตื่นขึ้นพ่อต้องแล่นออกมาเบิ่งรถว่ารถหาย
จังว่าไม่ฝันคักฝันไง
ย่านเป็นคือความฝันใช่ไหม
เออสำคัญอยู่
ตกใจบักคักเลยจ้ะ
ตกใจตื่นเลยบ่พ่อ
เออตกใจเจ้าน้องชี้ไปดีกลับมาของปืนเขาก็ชี้หมดแล้วของห้วย
จ้ะ
เขาลืมรถเขาหลงรถบ่วะที่แท้มันบ่เห็นด้วยมันเขาหลักไปเลยวันนี้จังหวะมันก็ท่วมกันก็พอว่าอยู่มีสามอยู่เนาะ
จ้า พ่อว่ามีสามมันบ่พ่อ
เออวิ่งสามเลยเนาะก็บอกนนทยาไป
เอางวดนี้ผู้ใดมักวิ่งมักแล่น3 ล้านเปอร์เซ็นต์บ่พ่อ
คิดวางสั่นละ
3 ล้านเปอร์เซ็นต์แล่น3เด้อพี่น้องผู้ใดมักแล่นมัก
แลนให้หันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ออกกำลังกาย
ก็ค่าเทียมมันแมนก็ได้ท่านละค่าเทียมมันส้ม
แม่นจ้ะ
วิ่งสาม
อีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดแหละโลกกลมๆ
พอสายว่าผู้ใดมักแล่นมาออกกำลังกายวิ่งสาม วิ่งสาม
สามบนล่างนี่คิดว่าสิมาวะ
วิ่งสามบนล่าง
มาแล้วมาอีกเด้ลางคนก็ว่า3คือมาดูแท้มันก็บ่แน่
บ่แน่
336ก็สั่งแล้วเนาะแป้งเนาะ
อีหยัง จ้ะอีหยังก็เกิดขึ้น
มันออกได้
อ้าวผู้ใดมักวิ่งมักแล่นพอแล้วว่าวิ่ง3บนล่าง3มาล้านเปอร์เซ็นต์เลขสูตรนี่จะเป็น5343เลขฝันนี่ฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์หายทะเบียนรถ3773ตัดให้3773แล้วก็33แล้วก็77นะคะเลขวิ่งก็วิ่ง3พอแล้วมัก3773นะคะสำหรับเลขฝันเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้จ้ะ
เพิ่นก็ฟ้าวฟ้าวเพิ่นสิฟ้าวไปนะ เขาคือสิงามนะพ่อเนาะ
งามเก่า
นะคะเก็บไว้แคปหน้าจอไว้นะคะหาซื้อ
เข้าหรือหญ้างาม
หญ้าหน่อยๆจะมาไปลก
สลากกินแบ่งไว้เด้อพี่น้องนะคะ
หญ้าออก
เกือบบ่ทันเพิ่นแต่งตัวเต็มยศเพิ่นสิไปหน้านะคะมาเกือบบ่ทัน
วิ่งเด้อพี่น้องเนี่ย
แม่บ้านบ่ฝัน
เออ
วิ่งสามมาล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นบ่นอนนำกัน
บ่
พุ่นจ้ะ
อันยายบ่อยากให้สัมภาษณ์บ่ฟ้าว่าบ่ซื้อเท่านั้นล่ะเออสัมภาษณ์แต่พ่อนี่ก็พอละ
งูบ่เข้าเฮียนบ่พ่อ
บ่
แต่เก่าแม่ลุยเล่าสิว่างูเข้าบ้านเข้าเฮียน
เรียกงามมีดอกแป้ง
แม่นอยู่จ้ะ
น่าจะซื้อได้เนาะ
ว่าสิบ่แม่น เออ
ในนี้น่าจะซื้อได้
แต่ว่าโดยมากฟังข่าวรหัสว่าซุ่มไปขายลอตเตอรี่เรียกอายุวัดเจ้าฟ้าชาย เพิ่นอายุ72ปีเพราะว่าเป็นเลขดังนนทยาเพราะว่าเลขตัวนี้ได้มาแต่ไสแต่ว่าพอเสียว่าบ่ออกเพิ่นบ่มักเลขเนาะเพิ่นจะไปดินอายุเพิ่น72ปีแป้งบ่ได้แท้เป็นพวกผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ยังไปห้วยเม็กอยู่นี่
ว่ามันเพิ่นบ่รู้เรื่องขนาดเพิ่นไปไร่ไปนาเพิ่นยังรู้เรื่อง
อ๋อรู้เรื่องตัวเนี่ย
ยังรู้ข่าวรู้หยังโอ้มันธรรมดาตัวนี้
เอาล่ะซ้ำนี่ล่ะมันบ่มีอีกบ่สิถามอีหยังบ่มีอีกฝัน
สิไปไสจะพาไปไสเดี๋ยวนี้
สิไปหน้าแล้วล่ะ
ว่าสิจบแต่ละคลิปนี่เพิ่น
เออบ่ได้อยู่ซื่อได้พี่น้องเนี่ย
พลิกไปพลิกมาคนขยันพี่น้องนั่งก็บ่นั่งเฉยๆอ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันนะคะให้
มันนั่งบ่ติด
FC โชคดีแนวทางของพ่อสายนะคะ
เออ ให้โชคดีงวดนี้
สาธุ
ให้ได้เฮดังๆเลยเด้อพ่อเด้อ
บ่ไหวดอกเออได้ห้วยให้ดังตัวก็มันนั่นมันสิบ่แม่นของเฮาเที่ยอยู่บ่หึ
ต้องแม่นแหละ
<laughs> พ่อแล้วเป็นคนตรงๆเป็นคนซื่อๆนะคะบ่มี
ไปกินลาบงัวแล้วเฮางวดนี่
โอ้ยได้กินอยู่แล้ว
จ้ะ
ก็มันถือ
อืม
ถือบ่ถือก็สิหาซื้ออยู่